ทริปยิ่งยาวต้องใช้คะแนนเยอะใช่ไหมเพราะตั๋วมันแพง ยุโรปตั๋วเป็นแสนไง คุณว่านี่คือ timing ที่ดีที่สุดไหม ตอนนี้บริษัทประกาศว่าไง เป็น team leader สี่ครั้งในแปดครั้งไปยุโรปครับ ถ้าเงินไม่หนาทำได้ คุณต้องไปฟังพี่ก้อพูด แอมเวย์จะไปสวิตเซอร์แลนด์เหรอ ต้องเป็นแพลทินัมติดต่อกัน สิบแปด เดือนฮะ เป็น leader ติดต่อกัน สิบแปด เดือนฮะ จะได้ไปที่นั่งหนึ่ง ของเรา สี่ เดือน ถ้าทำแบบแอมเวย์ได้ไปยุโรป สี่ รอบ คุณเห็นยัง นี่คือ timing ที่ดีที่สุดใช่ไหม นั่นไง งั้นนี่คือความเชื่อ แต่มันไม่ได้เกิดจากความเชื่อ มันเกิดจากข้อมูลที่เรามีมากพอ คุณจะได้ข้อมูลแบบนี้ที่ไหนอะ ที่บ้านจะมีคนไปเคาะประตูบอกเหรอ หรือต้องเข้ามาเรียน เข้ามาฟังวิชาการ คุณก็จะได้สิฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญครับ เรามีระบบที่ดี ระบบเนี้ยผมมักจะพูดเสมอ มันเปรียบเสมือนกับ เฟอร์รารี่ รถเฟอร์รารี่เขาบอกเป็นรถที่ทำความเร็วได้เร็วที่สุดในโลกครับ มันขับได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเปรียบเทียบระบบของเราคือเฟอร์รารี่ หน้าที่ของเราคือ ถ้าคุณอยากไปถึงเป้าหมายเร็วๆ คุณต้องอยู่ในรถหรือนอกรถครับ ต้องในรถใช่ไหมครับ คุณนั่งในเฟอร์รารี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะพาคุณไป ไปเชียงใหม่ สองชั่วโมง เร็วเครื่องบิน พูดถึงถ้าทางมันตรงอะนะ ถ้า <laughs> พูดถึงอะนะ มันไม่มีคดเคี้ยวตกเหวอะไรเงี้ยนะ แต่ทางตรงๆเหมือนในสนามแข่งเงี้ย สองชั่วโมง เพราะมัน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่น่าเสียดายครับ ที่พวกเราส่วนใหญ่ อยู่นอกเฟอร์รารี่ฮะ แล้วมองเฟอร์รารี่มันวิ่งไป งั้นความสำคัญตรงนี้คือ กรุณาวางตัวเองอยู่ในระบบ ระบบเขาให้ทำอะไร ก็ทำตามระบบนั่นแหละ เรียกว่าวางตัวเองอยู่ในระบบ แต่ถ้าคุณวางตัวเองอยู่นอกระบบ คุณก็ได้แค่มอง แล้วก็ได้แค่ชื่นใจ ดีใจจริงๆ เพื่อนเราอยู่ในเฟอร์รารี่ ไปโน่นแล้ว นี่เมื่อหลายเดือนก่อนก็เพิ่งนั่งด้วยกันในห้องประชุมแล้วนะ วันนี้ไปเป็นผู้บรรยายซะละ สำเร็จไปละ เพราะเขาอยู่ในเฟอร์รารี่ไง แต่เราอยู่นอกเฟอร์รารี่แล้วยืนมอง บ๊ายบาย ทุกครั้งที่มีการท่องเที่ยว เราก็จะได้คุณวุฒิสุวรรณภูมิตลอดเวลา โชคดีนะ ซื้อของมาฝากด้วยนะ ทุกครั้งไป ตัวเองไม่เคยได้ไป เพราะไม่ได้วางตัวเองอยู่ในระบบ ทุกครั้งที่มีการจัดงานรับเข็ม Leader Night ยินดีด้วย แล้วเพื่อนก็ขึ้นไปรับเข็ม เออดีใจจริงๆเลย ทุกชาติไป ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทางเดียวครับ ก็วางตัวเองอยู่ในระบบ เอาตัวเองมาอยู่ในรถเฟอร์รารี่ เออ ขับไม่เป็นก็นั่ง มันมีที่นั่ง ก็นั่งไป เดี๋ยวเขาพาไป ใช่ไหม เดี๋ยวมีคนขับพาไป ถ้าขับไม่เป็น วันหนึ่งนั่งแล้วชินแล้วอยู่ในรถบ่อยๆ เห็นเขาขับ เอ้ยมันก็ไม่ยากก็ออกมาลองขับ ก็มาขับกันนะครับ อ่ะ ผมมีสิ่งที่สำคัญมากๆ อยากจะบอก มันเป็นเรื่องของอุปนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่เป็นผู้นำ หน้าที่ของพวกเราคือการตรวจสอบครับ ว่าใช่หรือไม่ หนึ่ง อันนี้จากตำราของคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเลยนะครับ เขาสรุปมา หนึ่ง การแต่งกายครับ first impression เขาบอกเลยคนที่ประสบความสำเร็จทั้งโลกมีวัฒนธรรมเหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งคือการแต่งกาย คุณว่าไหมคนแต่งตัวเนี่ย ไอ้คนสำเร็จมันแต่งตัวเนี่ย คนก็ยังมองว่ามันสำเร็จได้เลยนะ คนรวยแต่งตัวเนี่ย ดูรู้ว่ารวยเลยใช่ไหม ในขณะเดียวกัน คนล้มเหลวแต่งตัวคุณดูออกไหม ก็ดูออกไหม แต่งตัวในความหมายของผมเนี่ย มันเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะฮะ ครบอะ ครบองค์ใช่ไหม เฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ เครื่องประดับอะไรก็ว่ากันไป ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นยี่ห้อราคาแพงนะ ไม่ใช่นะ
โลกนี้ใช้ได้
ไม่ใช่ยี่ห้อ ไม่ใช่ราคา แต่เรื่องสำคัญคือ
อาจจะใช้บางแผง
ต้องดูดี ไม่มีใครดูถูกธุรกิจ ไม่มีใครดูถูกอาชีพเรา ไม่มีใครดูถูกตัวเรา ถ้าเราไม่ได้ดูถูกตัวเอง เห็นด้วยไหม คุณจะทำงานไหนก็ไม่รู้ คุณดูถูกตัวเอง คุณก็แต่งตัวแย่ๆ คนอื่นเห็นคุณ เขาก็มองไปถึงตัวคุณแย่ อาชีพอะไร แย่ เรียนโรงเรียนอะไร แย่ พ่อแม่ชื่ออะไร แย่ คุณว่าจริงไหม ในทางกลับกัน เขาเจอคนหนึ่งดี คุณน่ะดีดูดี ทำงานอะไร อุ้ยงานคุณดูดี เรียนโรงเรียนอะไร อุ้ยโรงเรียนนี้สอนดี พ่อแม่ชื่ออะไร อุ้ยพ่อแม่เลี้ยงลูกดี คุณได้จริงไหม เกิดจากอะไร เกิดจากเราครับ เริ่มต้นแต่งกายครับ เขาบอกการแต่งกายที่ดี สองครับ คนสำเร็จจะเรียนรู้ตลอดเวลา การเรียนรู้ของเรามีอยู่หลายรูปแบบ หนึ่ง การเรียนรู้ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องลงทุนครับ คือการเข้าฟังก์ชัน เข้าประชุมดีที่สุด สองครับ ต้องเริ่มตัวเป็นหนอน เริ่มหนอนหนังสือ ต้องอ่านหนังสือครับ มีหนังสือดีๆหลายเล่มที่พวกคุณต้องอ่าน อ่านเพื่ออะไร เพื่อให้ให้รู้ เพื่อเอามาปรับ เอามาใช้ครับ หนังสือที่ควรอ่านไม่ควรเป็นพวกวรรณกรรม นิยายไม่เอา ไปอ่านชีวประวัติคนสำเร็จ โดนัลด์ทรัมป์ โรเบิร์ต คิโยซากิ เอ่อ เจ้าสัวธนิต พวกเจ้าสัวในประเทศเนี่ยเขารวยมายังไง ตันโออิชิไปซื้อยัง ซีดี หกสิบเก้า บาท พูดไทยก็ไม่ชัด แต่ประโยคทอง มันมีประโยคทองหลายประโยคมาก ไปซื้อ หกสิบเก้า บาท ดี วี ดี ที่เซเว่น ดูแบบเนี้ย จากเด็กส่งหนังสือพิมพ์ ขอโทษนะ อาทิตย์หน้า อิชิตันจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกแล้ว จากที่มันเคยทำโออิชิเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วขายได้เงินมาตั้งหลายพันล้าน นี่ทำอิชิตันเข้าตลาดอีกรอบ รวยไหม พูดไทยไม่ชัดเลย รวยมากเลย เขารวยเพราะอะไร ไอ้นี่ไง คุณอยากรู้ไหมว่าเขารวยไง อ่ะ ก็ซื้อหนังสือที่เขาเขียน ซื้อ ดี วี ดี ที่เขาพูด ดีมากเลย อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนประสบความสำเร็จเขาบอกเลยครับ เรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่น มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง ใช่ไม่ใช่ วันนี้เราคงที่บ้านเราคงไม่มีทีวีตูดใหญ่ๆแล้วเนาะ อืม มันมีอยู่เอาไว้สะสมใช่ไหม เออ ใช่ไหม คงไม่มีโทรศัพท์รุ่นกระดูกหมากันนะ เออ เพราะอะไรครับ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไง โลกมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญคือ เราก็ต้องเปลี่ยนฮะ วิธีคิดก็ต้องเปลี่ยน ถูกไหม เออ มันจะไปคิดแบบคนในอดีตไม่ได้ มันก็ต้องคิดแบบคนยุคดิจิตอลน่ะ เดี๋ยวนี้ทีวีเนี่ย โอ้โห มันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง จริงไหม ต่อไปของหนึ่งชิ้นมันจะครบทำได้ทุกเรื่อง มันไม่ได้แยกกันนะ ไอ้นี่คือโทรศัพท์ ไอ้นี่คือโทรทัศน์ ไอ้นี่คือเครื่องพิมพ์ดีด ไอ้นี่คือแฟกซ์ใช่ไหม เมื่อก่อนเปิดออฟฟิศที โอ้โห เครื่องใช้สำนักงานเต็มเลย เดี๋ยวนี้มือถือเครื่องเดียว เปิดออฟฟิศได้เลย แฟกซ์เหรอ อีเมลไป ได้ ใช่ไหมปริ้นเดี๋ยวนี้มีปริ้นกันเหรอ ไม่มีหรอก เขาส่งไลน์กัน <laughs> ใช่ไหมเออ ข้อมูลก็ส่งไลน์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว เห็นไหมฮะ คือมันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากการการพัฒนา ทุกสิ่งพัฒนาหมด เหลือเราต้องพัฒนานะครับ ทัศนคติบวกครับ คนจะประสบความสำเร็จต้องทัศนคติบวก บวกยังไงล่ะ ทุกครั้งคนล้มเหลวกับคนสำเร็จจะเจอสถานการณ์เดียวกัน เมื่อวานผมเพิ่งสอนน้องคนหนึ่งเรื่องนี้ เดินออกจากบ้านนกขี้ใส่หัว ป๊าบ คุณคิดอะไร คนที่หนึ่ง โอ้โห แม่งเอ้ย ซวยจริงๆ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ขี้ตรงไหนไม่ขี้เสือกขี้ใส่ตัวกูเลอะเสื้อ กูจะต้องไปพบลูกค้ารายใหญ่ สงสัยวันนี้จะดวงไม่ดี เลิกเว้ย แม่งกลับบ้าน คนที่สอง โอ้โห เฮงจริงๆ ฟ้ากว้างใหญ่ แม่งต้องกู ใช่แล้ว ฟ้ากำหนดแล้วว่าวันนี้กำพลนะคุณเห็นทัศนคติของคนไหม ต่างกัน ทั้งที่เจอสถานการณ์เดียวกัน ทุกๆเรื่องในชีวิตของเราครับ เราจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันหรอก แต่คนสำเร็จจะแปลเปลี่ยนสถานการณ์เหล่านั้นมาเป็น มาเป็นเชิงบวกได้หมด มาเป็นกำลังใจได้หมด แต่คนที่ทัศนคติลบ จะแปลเปลี่ยนทุกอย่างมาเป็นลบ แล้วทำลายตัวเองทั้งหมด คิดบวกนะมันคิดยากครับ เขาบอกเลย คิดบวกร้อยครั้ง ได้ผลลัพธ์บวก อาจจะสองสามครั้ง แต่อานุภาพของคิดลบครับ คิดลบร้อยครั้ง ได้ลบร้อยครั้งเต็ม บวกมันทำยากครับ ลบมันทำง่าย ใช่ไหมบางทีคนคิดลบอ่ะ เจอหน้ากันก็หมั่นไส้แล้ว เจอหน้ากันก็ด่าในใจอ่ะอดอารมณ์ไม่ไหวก็ออกสีหน้า ทำหน้าบึ้งตึง ทำตาเขียวปึ๊ดนะพอเขาทำอะไรผิดเรื่องหนึ่งโอ้โห ลุมด่าเลยใช่ไหม คือกูเกลียดมึงเป็นทุนอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่คุณรู้ไหม เวลาเราคิดลบกับใคร เวลาจิตของเราคิดลบ คุณว่าใครลำบากที่สุด เรา เกลียดมันก็ด่ามันไม่ได้ อยากจะสองขาคู่พร้อมกัน ใส่ที่หลังมันอะไรอย่างเงี้ย สกายคิก ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายเราก็เป็นทุกข์ เออ ไอ้คนบวกมันไม่มีอะไรหรอกนะ วันๆหน้าตามันก็สดชื่นช่ำชื่นเพราะมันไม่ได้คิดอะไรกับใครคุณว่าจริงไหม แฮปปี้อะมองทุกอย่าง สวยงามโลกสวย ออกจากบ้านจิ้งจกทักเจาะเจาะเจาะเอาแล้ว วันนี้วันเฮงอีกแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายยังมาอวยพร ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกครับ คิดบวกก็ต้องฝึกนะครับ เพราะว่า คิดลบไม่ต้องฝึก แต่คิดบวกต้องฝึก ฝึกยังไงเจอหน้าคนนี้หมั่นไส้พูดจาไม่เข้าหูดูโง่เฮงไม่ค่อยดี มองหาข้อดี หาจุดบวก อยู่ใน Synergy โอ้โห บริษัททำไมมันน้อยจังวะ อ้าว น้อยก็ดีดิ ผมอ่ะไม่ค่อยมีปัญหากับคนมากคนน้อย ผมรู้ว่าอะไรรู้ไหม เออ น้อยก็ดีดิ คู่แข่งก็น้อยลง อืม จะได้โตแต่เพียงผู้เดียว คนอื่นไม่ทำ เอาก็ดีดิ คนอื่นไม่ทำ คนอื่นไม่ทำเราทำถูกไหม เราทำเราก็ได้ อืม มีคนย้ายออก โอ้ ย้ายออกยิ่งดีเลย แม่งหมดคู่แข่งกูไปทีละคน ค่อยๆออกไป กูอยู่แน่ อะไรเงี้ยนะ ทุกอย่างมันบวกไง เราก็ไม่เป็นทุกข์จริงไหม เรื่องที่ผ่านเข้ามา ใครจะลบ ใครจะฆ่าฟัน ไม่รู้อะ คือกูไม่ทุกข์อะ กูบวก สุขภาพจิตก็ดี ทุกอย่างก็ดี จริงไหมครับ ข้อต่อมาครับ คนพวกนี้จะ คนสำเร็จทุกคนจะอยู่ในกฎกติกา อย่างเคร่งครัดเลย ไม่นอกระเบียบ ไม่ผิดระเบียบ อยู่ในกฎกติกา เรียกว่า no excuse ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแก้ตัว ข้อต่อมาครับ เริ่มต้นจากการเป็นผู้ตามที่ดี ผู้นำที่ดีมาจากผู้ตามที่ดี ไม่มีหรอกผู้ตามที่เลวแล้วจะขึ้นมาเป็นผู้นำที่ดี ใช่ไหม เป็นสสแล้วโกง เป็นนายกไม่มีทางไม่โกง ใช่ปะ เริ่มต้นจากสสซื้อเสียงไง มันก็เลยมาจบท้ายด้วยสสต้องมาโกงกินคุณว่าจริงไหม ถ้าคุณย้อนหลังกลับไปเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้ว ประเทศไทย สสเลือกจากใครที่แข่งกันทำความดีคุณว่าจริงไหม ไม่มีการแจกตังค์ มีแต่แจกความดี คนที่จะได้เป็นสสเนี่ยเขาไม่อยากเป็นกันนะครับ สมัยก่อน ค่านิยมของสสในประเทศไทยเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีก่อน คือเป็นสสแล้วจนครับ คนไม่อยากเป็น คือเป็นแล้วต้องมาช่วยคน อืมผมอยู่ขอนแก่นตอนเด็กๆสสสิบกว่าสมัยของขอนแก่นเนี่ยก็ต้องแคล้วนรปฏิ ไม่รู้ว่า แคล้วลงทีไรได้สสอยู่พรรคกิจสังคมทุกที เขามาจากใครครับ เป็นทนายความชอบว่าความให้คนจน เห็นคนจนอ่ะไป ทะเลาะกับคนรวยแล้วไม่มีเงินจ้างทนายว่าให้ฟรีเลย ชนะคดีเก่งด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นสสโอ้โหหลายสมัยเลย ยิ่งเป็นยิ่งจนเพราะอะไร เพราะยิ่งเป็นสสคนยิ่งรู้จักยิ่ง